สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับวันนี้ครับ พบกับผมครับช่องเษก พงษ์ธนันท์ครับเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอ วันนี้พาพี่น้องเบิ่ง เครื่องเสียงรถยนต์กลางแจ้งครับ ออกงานครับวันนี้ครับ จัดไปอีกหนึ่งงานครับเครื่องเสียงรถยนต์กลางแจ้งครับ อันนี้เป็นงานกองบุญครับแจกเข้าครับพี่น้องครับ มาชุดเดิมครับชุดเดิม สวิตชิ่งครับ121แท้โรงงานครับผม ไฟบตกครับพี่น้อง ไฟนิ่งๆครับสุดยอดครับผม ผ่านแบตเตอรี่เหมือนเดิมครับ เบเกอร์ครับเบเกอร์ไฟอันนี้ ก็เป็น power 4 channel ครับ 4 channel กับเสียงกลางแหลมครับผมอันนี้ก็เป็น sub bass ครับ ผ่าน pre ผ่าน pre ครับผม ใช่สายสัญญาณครับนี่ พุ่นแล้วครับลิงก์พุ่นครับผมพุ่น แต่ผมพายเบื้องพุ่น ระบบเสียงก็เหมือนเดิมครับยังไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผม เดี๋ยวฟังเสียงบ้างพี่น้อง งานมาแต่คืนนี้ครับผมนะเสร็จงานพอดีครับผม มาดูชุดควบคุมครับผม มันมีไม้ลอยครับ ไม้ลอยของ
ใหม่หม้อทอด Philips Connected สั่งงานผ่านมือถือ
NJS
อร่อยสุขภาพดีเป็นเรื่องง่ายๆแค่
ครับผม ผ่านมิกตัวของ V8 ครับ V8 กับมา ควบคุมอยู่พี่ครับผมใส่สายสัญญาณลิงครับผมนี่ โน่นครับ มาฟังระบบเสียงครับผม กับทีมงานพีจูนเนอร์ซาวค์เบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอครับพี่น้องครับ
จะฆ่าดูผู้สาว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องเษก พงษ์ธนันท์ครับเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอด้วยครับผม
ยังเอาไป
ฟังเสียงครับฟังเสียง
หัวใจอาวรณ์ซ่อนอยู่ในห้องครัวข้างนอกเจ้าสาวส่งยิ้มให้คนไปทั่วแต่เราเฝ้าอยู่ในครัวทำตัวเป็นเด็กล้างจานในเมื่อเจ้าสาว
พี่น้องใส่หูฟังนะครับผมตอนนี้ผมถ่ายสดๆครับพี่น้องได้ฟังกันครับ
ไปช่วย
สดๆจากงานครับ
ถึงเวลาเขาพากันเข้ามาควันเพื่อนฝูงเฮฮาดังลั่นแต่เราล้างจาน
เป็นชุดมินิครับ
เดียวได้
มีการมีงานเอื้อนใส่ได้ครับผม
เป็นคนพายบ่มีความหมายแค่ไก่เจ้าบ่าวเป็นคนพายบ่มีความหมายแค่ไก่เจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวยังเป็นบ่ได้คือคนพายหาทอน ไม่มีใครสนเขาไม่เห็นคนที่อยู่ในครัวเจ้าสาวก็มัวแต่งตัวสวย ดังถูกประหารมาเขาเชิญบานแต่เราเป็นของโอ้รักลอยลมไม่สมดังใจ
ดอกก็เป็นของโอเพ่นนะครับ ยังรออีกครับผมยังบ่เสร็จครับส่วนนี้
ล้างจานคอยคู่
โอเพ่นทั้งหมดเลยครับผม
ไม่รู้อีกนานเท่าใดจะได้เลื่อนขั้นบันได
เสียงกลางโอเพ่นครับแต่ว่าซับเบสเป็น12 นิ้ว
ได้เป็น เจ้า สาว
12 นิ้ว
มันเหงาเห็นเขาไม่คู่
ไว้75 ครับเมลิก180
สองหนูไม่คู่ก็มวนเขาเพราะควันเสียงของตึงตึงมันสึกอยู่แก่ใจมือใจโนสนัน
ควบคุมพื้นที่ได้ระยะนี้นะครับผมส่วนนี้นะครับ
มวนใส่เขาใจเฮาสินันมันทรมาน
ขอบคุณ คนที่ฝากติดตามน้ำด้วยครับเด้อขอบคุณ
จับใจ
ทุกหมองทุกบอลครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ
กำลังตั้งทาอยู่
ช่องเษกพงษ์ธนันครับ เดี๋ยวห้าหน้าผมจะพามาชมคลิปใหม่ครับพี่น้องครับ วันนี้คลิปนี้ครับหมดเวลาแล้วนะครับ
ล้างจานในงานแต่งค่ะ
คลิปหน้ายังมาพ้อกันไหมครับกับทีมงานพีจูนเนอร์ซาวค์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ